เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม City Skyline นะฮะ ใน EP ที่ 6 แล้วนะครับ คุณผู้ชมกับเมืองใหม่ฮะ Analog City ของเรา นะครับ ที่เมืองเก่านั้น มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับผม เมืองใหม่นี้เราก็นะครับดำเนินมาถึง การ สร้าง ผมว่าผมจะสร้างรถโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์กับลมนะฮะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้คือ ขอประชากรก่อนนะฮะ ประชากรยังน้อยอยู่นะครับคุณผู้ชม เอาว่ะ อันนี้ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ <laughs> อันนี้เหรอ ไม่ได้เล่นนานลืมคุณผู้ชม นะครับ คอนเซปต์เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์ สวนสานะฮะ คอนเซปต์สวนสาใจกลาง จัตุรัส ของทุกเมืองนะครับคุณผู้ชม เอาว่า คอนเซปต์นี้นะครับ ได้รับการออกแบบมาโดยใครวะ ผมจะต้องเว้นที่ไว้ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ 6 ก็ต้องประมาณนี้ โอเค เอ๊ะ ทำไมตัวนี้มันใหญ่จัง อ๋อ เท่ากันดีกว่า ใช่ไหม โอ้ คุณผู้ชมเสียงดังมาก เสียงเพลงดัง ผมขออนุญาตปรับเสียงเพลงสักครู่ ดังเกิน ผมปิดเลยแล้วกันเสียงเพลงเนี่ย โอเค <laughs> แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็นะครับ อย่าลืมที่จะต้องมีสวนสานะคุณผู้ชม เอาว่ะ สวนสานี้จะต้องอยู่กับเราไป อย่างยาวนานนะฮะคุณผู้ชมฮะ สวนสาธารณะ ไม่มีใครแก้ผมเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย นะครับ สวนสาธารณะของเราในทุกจัตุรัสนั้นจะต้องมีสวนสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนของเรานั้นได้พักผ่อนอย่างสบายอกสบายใจนะครับผม โอเคว่ะ แล้วถ้าผมทำอย่างนี้ เฮ้ยก็ได้นะ ใช่ไหม เนี่ย มันก็ได้พื้นที่เพิ่มมานิดนึงป่ะ นะฮะ สวย เฮ้ยเดี๋ยวสร้างสวนสาก่อนเลยอย่างแรก เดี๋ยวจะไม่มี ที่ไว้สร้าง นี่ สวยครับ โอ้โห นี่ใหญ่ไป นี่แล้วกัน นี่ก็ใหญ่อยู่ดี นะพอรับได้ โอเค สวนสาธารณะมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบหรอกคุณผู้ชม <laughs> อันนี้จะพิเศษนิดนึง แบบนี้ครับ มีสวนสัตว์ซึ่งผมสร้างไม่เป็นด้วยอ่ะสวนสัตว์ไม่รู้ทำยังไง อันนี้พลาซ่า อันนี้เป็น small park โหนี่ small แล้วนะ small playground ตามเด็กเล่นนะฮะ ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ได้2เลยนะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเผื่อจะได้สร้างอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาอะ ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัย แล้วก็ย่านเศรษฐกิจ ดูน้ำก่อนดูน้ำก่อนถึงโอเค สวยงาม นะฮะ ผมก็แค่จะต้องขยาย พื้นที่ออกไปอีกนะครับ ออกไปเรื่อยๆโดยที่ต้องควบคุมดูการใช้งานของดินน้ำลมไฟ <laughs> ด้วยนะครับ รู้สึกขาดน้ำใช่ไหม มีคนขาดน้ำคุณผู้ชม 80% นะครับ ค่อยๆเพิ่มนะน้ำนี่ โอเค ขอกู้ตังมาสร้างโรงไฟฟ้าหน่อยนะ เดี๋ยวสร้างโรงไฟฟ้าตรงนี้ เท่าไหร่ละ 5 อย่าง 1 3 4 5 นะครับ 5 ก็คือ 120 กิโลวัตต์ อันนี้ 48 กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับ ผมสามารถที่จะ ทุบทิ้งได้เลยนะไอ้เนี่ย นี่คือโรงงานขาดคนงานนะคุณผู้ชมครับ Not enough worker นะฮะไม่มีคนงาน ซึ่งคนงานเนี่ยก็จะมาจากประชาชนนี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่า ก็กำลังขยายมานะครับค่อยๆมา มันค่อยๆมาฮะ มันต้องขยายอีกว่ะนี่ฮะมันมีความต้องการสูงมากเลย นะเพราะจะว่าไปก็นะครับไอ้ถนนมันกว้างไงมันก็เลยดูแบบ เต็มพื้นที่เร็วนะฮะแต่คนอาศัยน้อย เว้นอีกแล้วเหรอ เอาเต็มแค่นี้นะ นี่คือเต็มสุดแล้วนะ เฮ้ย ถนนเอียงเฉย ตรงนี้คือเต็มสุดแล้วนะ ใช่ไหมฮะ อย่าลืมคอนเซปต์เรา อะไรวะเนี่ย กูทำอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้น น้ำ ขาดนิดนึงขาดนิดนึง เอาว่ะ เต็มพื้นที่ว่ะคุณผู้ชม ก็ได้แค่นี้นะ โอเค ลดประชากรคนงานไอ้ออฟไอ้ ตรงนี้ลงนิดนึงครับคุณผู้ชม เอาว่ะ รอครับตอนนี้รอ โอ้โหลืมไปเลย อย่างหนักเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหหนักเลยหนักเลยอันนี้หนักเลย มา หัวเมืองท้ายเมือง ถึงแค่ตรงนี้ ลบตรงนี้ออก แล้วก็มาสร้างแถวๆนี้ได้ โอเค การศึกษา สำคัญนะฮะคุณผู้ชมโหลืมเลยผมลืมไปเลยประเด็นอะ สร้างให้ได้กลางๆเมืองคุณผู้ชมเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยจะได้ มี การดูแลไม่ใช่การดูแลการเข้าถึงการศึกษาได้ดีขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะย้ายโรงเรียนฝั่งนู้นมาอยู่ตรงนี้ แถวอันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ลบอันนี้ไป โอเคเพื่อที่จะ ว่า 1,000 คนเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะฮะเยอะอยู่ นอกนั้นก็แค่ จัด เขาเรียกว่าอะไรจัด ห้องสมุด ผมจะเอาตรงกลางตรงนี้เป็นห้องสมุดก็ได้นะครับตรงนี้ครอบคลุมได้ทั้งหมด นี่ตรงนี้สวย ได้ไหม ไม่ได้วะ ห้องสมุด ประชาชน โอ้โหไปหมดเลยอ่ะไปหมดทั้งจัตุรัสเลยตรงนี้ ไฟว่ะไฟว่ะคุณผู้ชมไฟว่ะ ไฟมีปัญหา แพงจังวะ 22,000 เอาล่ะ ตรงนี้แหละ ผมว่าเราควรจะทำให้มันกระทบน้อยที่สุด ได้ไหม ตรงนี้อีกอันหนึ่งคือจบ นี่ฮะ ตรงนี้อีกอันหนึ่งคือจบ โอเค ตามนั้น ห้องสมุดเพื่อประชาชน นี่ฮะ มีโรงงาน 4.0 เข้ามาบ้างหรือยัง นี่ฮะ Industry 4.0 ยังไม่มีนะครับ โอเค ยังไม่มี เดี๋ยวผมขอสร้างตรงในนี้ก่อนครับคุณผู้ชม การศึกษาให้ครบถ้วนก่อนนะ จะได้ไปส่วนของตัวของอะไรนะ ขนส่งสาธารณะต่อนะฮะ เขตโรงงานเราแค่นี้พอ เนี่ยเอาแค่ถึงถนนนี้พอ โอเค Green Park Area อันนี้ลบ มันก็อันเดียวกันป่าวะ เนี่ยนะ มันก็เหมือนกับจัดทั้งเมืองอะนะ ว่าไหม เพราะว่ามันมี park หมดเลย มันช่วยอะไรได้วะเนี่ย เนี่ย Park Plaza ไม่รู้นะ แต่ก็ทำซ้อนกันได้กับอันนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือ Park Main Gate อะไร ต้องสร้างด้วยเหรอ ไม่เอา 5,000 คนแล้วครับ 5,000 คนแล้วครับ ไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ ทำไมไฟขาดแคลนเยอะจัง ออยเหรอ 80 120 เมกะวัตต์ เสียง 50 อากาศ 35 นะครับ อันนี้เสียงอากาศสูง 12,000 เนี่ยฮะความต้องการของไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ 106 เมกะวัตต์นะฮะ เราผลิตได้ 128 เมกะวัตต์ จาก ลมนะฮะ จากไฟฟ้าพลังงานลมตรงนี้ โอเค ก็มาสร้าง ไอการศึกษาต่ออีกนิดนึงครับ ตรงนี้ที่ผมทำเตรียมเอาไว้ก็คือตรงนี้นะฮะ โอเค ก็น่าจะครอบ เฮ้ย ไฟไหม้ แม่ดับอย่างไว โอ้ บ้านใหญ่ด้วยนะ บ้านจะ5ดาวด้วย ไฟไหม้เฉย นะอีกไม่นานจะมีการรีโนเวทเกิดขึ้นครับบ้านนี้ โอ้ บ้านยังใหญ่ดูดิ แผงโซลาร์เซลล์ สวยครับ บ้านคนรวยอ่ะคนนี้ ยังใหญ่ โอเคอันนี้บ้านเล็กบ้านน้อยนะครับ ที่อยู่แถวๆ library นะฮะห้องสมุด เอาว่ะคุณผู้ชม ผมจะพาชมเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราเดินทางนะฮะจากเมืองอื่นเข้ามานะฮะตรงนี้ <laughs> จะเจอกับรถติดก่อนเป็นอย่างแรกครับคุณผู้ชมเอาว่ะเฉยเลยรถติดเฉย นะฮะ ฝั่งของทางด้านซ้ายมือของเราตอนนี้นะครับคุณผู้ชมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ไปโรงงานไปเขต commercial แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมนะฮะฝั่งนู้นเลยนะครับ ถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นเขต main street นะฮะ street main road นะเขตถนนสายหลักนะครับก็จะตรงยาวไปนู่นเลยฮะ แล้วก็จะเจอกับแยกต่างๆซึ่งทางแยกเนี่ยนะฮะทางซ้ายนะฮะทางซ้ายของถนนจะเป็นเขตของทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็เขตของ commercial นะฮะย่านการค้าส่วนทางด้านขวานี่จะเป็นบ้านล้วนๆนะครับ ซึ่งในแต่ละบ้านเนี่ยในแต่ละซอยเนี่ยผมจะแบ่งเป็นจัตุรัสไว้เห็นไหมครับในแต่ละจัตุรัสนั้นก็จะมี พื้นที่ส่วนกลางครับจะเป็นสาธารณะเป็น park นะครับเป็นพลาซ่าต่างๆนะครับให้ได้มา พักผ่อนหย่อนใจกันนะฮะ จะมีหมดนะครับยกเว้นในส่วนของตัวโรงงานอุตสาหกรรมนี่เองนะฮะที่ไม่มี park นะฮะก็จะมีแค่เป็น หย่อมๆนะฮะมีแค่จุดเดียวตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ฮะจุดเดียวตรงนี้ ซึ่งก็สามารถที่จะรองรับ ได้ทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชม โรงงานผมตอนนี้ยังไม่เป็นโรงงาน 4.0 ความหมายก็คือว่ามันยังไม่ไฮเทคคุณผู้ชมมันก็ยังเป็นโรงงานปกติปกตินี่แหละนะมันก็เลยปล่อยมลพิษค่อนข้างเยอะนะฮะดูครับ มลพิษค่อนข้างเยอะ กลางคืนมองไม่เห็นซะงั้น ส่วนของตัวโรงบำบัดน้ำเสียเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการฟอกน้ำกลั่นกรองน้ำก่อนที่จะทิ้งลงแม่น้ำคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ทรัพยากร บ้านเนี่ยประชากรยังไม่เยอะครับยังไม่เยอะก็เลยยังไม่ได้ปลดล็อกตรงนั้นนะฮะ ขยะก็จะล้นนะครับตอนนี้ <laughs> ขยะก็จะล้น นะครับ ส่วนของฝั่ง commercial ก็คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ commercial ก็จะเต็มไปด้วย การค้านะฮะ ร้านอาหาร ต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็สนามกีฬา <laughs> มาไงวะเนี่ยสนามกีฬาด้วยนะครับสนามบาส ตรงนี้ก็ Low Destiny อันนี้ก็คือที่อยู่อาศัยครับที่อยู่อาศัย เนี่ยครับการค้าสังเกตว่าการค้ามันจะเป็นลักษณะมีป้ายโฆษณานะครับติดตามตึกนะครับคุณผู้ชมตรงไหนไม่มีก็คือบ้านนั่นเอง นี่ครับ เอาว่ะ อย่างสวย เอาละคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือ City Skyline ใน part ที่ 6 นะฮะคุณผู้ชมที่เราจะพัฒนาเมืองไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบนะครับรบกวนนะครับผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ